ผมเป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถที่จะเดินหรือไม่สามารถที่จะใช้มือได้เลยนะครับ คุณกิติเนียมสงฆ์และหมอเมตตาชินบุตรได้นำผมส่งไปยังโรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง หมอใหญ่เข้ามาตรวจอย่างละเอียดบอกว่าผมเป็นอัมพฤกษ์เนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบหมอให้ยามาสามอย่างนะครับคือหนึ่งยาละลายลิ่มเลือดสองยาขยายหลอดเลือด สามยาแก้ปวดนะครับ เสร็จแล้ว
ผมเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเจ็บหน้าอกประมาณหนึ่งปี เป็นปีๆเลยนะครับ ที่อาการเป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลา จนกระทั่งว่าโรคมัน กำเริบถึงขีดสุดนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่มันทราบทีหลังว่านี่คืออาการของคนที่กำลังหัวใจล้มเหลว แต่เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเราเป็นอะไร ก็พาไปโรงพยาบาล ปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจนั้นตีบนะสามเส้น หมอคุณหมอก็บอกว่าคุณลุงต้องแอดมิดวันนี้ คุณลุงมีสิทธิ์เสียชีวิตทุกวินาทีต้องช่วยชีวิตเดี๋ยวนั้นนะครับ ถ้าไม่ทำเนี่ยผมเสียชีวิต
ผมชื่อไพฑูรย์ กุลวิไลอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ป่วยเป็นโรค หัวใจเริ่มแรกวูบไปไม่รู้ตัว หลานก็พาส่งโรงพยาบาลจุฬาหมอได้ตรวจแล้วก็ทำการ ผ่า ผ่าตัดครั้งแรก จะทำบอลลูน แต่หมอบอกว่า ไขมันในเส้นเลือดอุดตันต้องทำบายพาสเปลี่ยนเส้นเลือดสามเส้น ไม่รู้ว่าจะทำ
เหนื่อยและหายใจไม่ออก ก็ บอกแฟนว่าพาฉันไปหาหมอหน่อย คือว่าไป โรงพยาบาลดังแถวพระรามสอง ไปแล้วก็เราก็นึกว่าเออไปเนี่ยหมอก็คงจะใส่น้ำเกลือแล้วก็กลับตอนเย็นอะไรเงี้ยก็คงไม่กี่ตังค์ก็เลยไปพอหมอว่าดูเหนื่อยมากได้ดูปอดหน่อยสิเอ็กซเรย์ปอดหน่อยสิ พอคุณหมอเอ็กซเรย์ปอดมาก็เลยรู้ว่าเราเป็น หัวใจโตก็ตกใจ เราเป็นได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพอ คุณหมอเลยว่าเข้าห้องเอ็กโคหัวใจก็เลยรู้ว่า หัวใจ ผนังหัวใจหนาแล้วก็เหมือนกับว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็ความดันสูงก็นี่ก็มาแรงแล้วอะไรเงี้ยก็แอดมิดไปสองคืนหมอว่าดีขึ้นแล้วกลับบ้าน พอไปถึงบ้านกำลังจะนอนเนี่ยทีนี้ก็เลยว่ารู้สึกว่าหายใจไม่ออกเหนื่อยมากแฟนบอกว่าไปหาหมอไหมแล้วก็เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีแรงชาไปทั้งตัวเลยบอกไม่ไปหรอกฉันเสียให้โรงพยาบาลเยอะแล้ว
ผมชื่อรัตนคุณานพรัตน์ครับอาชีพเดิมของผมเป็นเจ้าของโครงการบ้านและที่ดินรัตนริเวอร์แลนด์ เมื่อ สิบสาม ปีก่อนผมเป็นอัมพฤกษ์ไม่สามารถที่จะเดินหรือไม่สามารถที่จะใช้มือได้เลยนะครับ คุณกิติเนียมสงฆ์และหมอเมตตาชินบุตรได้นำผมส่งไปยังโรงพยาบาลพญาไทหนึ่ง หมอใหญ่เข้ามาตรวจอย่างละเอียดบอกว่าผมเป็นอัมพฤกษ์เนื่องจากเส้นเลือดในสมองตีบหมอให้ยามาสามอย่างนะครับคือหนึ่งยาละลายริ่มเลือดสองยาขยายหลอดเลือด สามยาแก้ปวดนะครับ เสร็จแล้วตอน เที่ยง ท่านประธานสุกิจสัตย์เพิดพลายไปเยี่ยมผมได้นำเซนิตินไปให้ผม ภรรยาเอาให้ทานทันทีหกสี นะครับอย่างละสองเม็ดรวมละสิบสองเม็ด ทานกลางวัน เย็นแล้วก็ก่อนนอนนะครับ รุ่งเช้ามาเช้ามืด ภรรยานำให้ทานอีกหกสีสิบสองเม็ดตอนสายหมอหมอคนเดิมมาตรวจ หมอรู้สึกงงครับเอ๊ะเมื่อวานนี้เข้ามา ปากเบี้ยว แล้วทำไม ตอนนี้ ทำไมมันหายปากเบี้ยวแล้วหมอก็บอกว่าไหนลองลองจับมือหมอสิ จับได้แน่นเอี้ยเปี้ยเลยครับวันแรกมาไม่สามารถจับได้ พอเสร็จแล้ว หมอให้ผมทำอะไรผมทำได้ทุกอย่าง หมอบอกคุณนี่มหัศจรรย์มากนะครับ พอเสร็จแล้วตอนเย็นคุณหมอได้มาตรวจผมอีกทีหนึ่ง คุณหมอก็บอกว่าเออดีขึ้นเยอะ ครับผมผมผมทานเซนิตินมาตลอดนะครับไม่ได้หยุด เสร็จแล้วผมบอกคุณหมอครับ ในเมื่อผมหายแล้วผมขอกลับบ้านได้ไหมครับ คุณหมอบอกถ้าพรุ่งนี้ดีกว่านี้ให้กลับบ้านได้เลยถึงพรุ่งนี้คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ นะครับ ขอขอบคุณเซนิตินครับ
ผมเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเจ็บหน้าอกประมาณหนึ่งปีเป็นปีๆเลยนะครับที่อาการเป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลาจนกระทั่งว่าโรคมัน กำเริบถึงขีดสุดนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่มันทราบทีหลังว่านี่คืออาการของคนที่กำลังหัวใจล้มเหลวแต่เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเราเป็นอะไร ก็พาไปโรงพยาบาลปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจนั้นตีบนะสามเส้น หมอคุณหมอก็บอกว่าคุณลุงต้องแอดมิดวันนี้ คุณลุงมีสิทธิ์เสียชีวิตทุกวินาทีต้องช่วยชีวิตเดี๋ยวนั้นนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยผมเสียชีวิตแน่นอนคนไปเยี่ยมเราเอาอาหารเสริมไปให้ผม ผมไม่ได้รอออกจากโรงพยาบาลแล้วทานอาหารเสริม ผมทำอ่ะผมทานอาหารเสริมณวันนั้นณเดี๋ยวนั้นเลยทานมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งออกจากโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลมาผมทานตลอด ร่างกายผมก็ สดชื่นขึ้นนะครับหน้าตาผมสดใสมากกว่าเดิมอาการเจ็บอาการปวดเมื่อยตามร่างกายหายหมดตอนนี้ผมไปไหนก็ไปได้นะกิจกรรมทำได้เดินทางไกลได้นะครับขับรถเองได้ความดันเบาหวานทุกอย่างคงที่ใช้ชีวิตตามปกติ
ผมชื่อไพฑูรย์ กุลวิไลอายุ เจ็ดสิบสอง ปี ป่วยเป็นโรค หัวใจเริ่มแรกวูบไปไม่รู้ตัว หลานก็พาส่งโรงพยาบาลจุฬาหมอได้ตรวจแล้วก็ทำการ ผ่า ผ่าตัดครั้งแรก จะทำบอลลูน แต่หมอบอกว่า ไขมันในเส้นเลือดอุดตันต้องทำบายพาสเปลี่ยนเส้นเลือดสามเส้น ไม่รู้ว่าจะทำไงก็ปรึกษาคุณพรหมพร คุณพรเขาเคยดูแลผมเมื่อตอนผมป่วยมาสามปีที่แล้วเขาแนะนำเซอร์นิตินให้ผมมาทดลองทานเซอร์นิตินดูพอทานครบเจ็ดวัน หมอนัดไปตรวจเลือด พอไปตรวจเลือดผลการตรวจเลือดออกมา มันดีไขมันในเส้นเลือด อะไรดีทุกอย่างผมคิดว่าผมมาในทางที่ถูกแล้ว
ดิฉันสุนไวยมงคุณค่ะ อาชีพค้าขาย ขายอาหารตามสั่ง แล้วก็อาหารอีสาน ทีนี้ขายดีมาก แล้วไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเอง เหนื่อยและหายใจไม่ออก ก็ บอกแฟนว่าพาฉันไปหาหมอหน่อย คือว่าอย่าไปรัฐบาลนะ เพราะกลัวตาย <laughs> ก็เลยพาไป โรงพยาบาลดังแถวพระรามสอง ไปแล้วก็เราก็นึกว่าเออไปเนี่ยหมอก็คงจะใส่น้ำเกลือแล้วก็กลับตอนเย็นอะไรเงี้ยก็คงไม่กี่ตังค์ก็เลยไปพอหมอว่าดูเหนื่อยมากได้ดูปอดหน่อยซิเอ็กซเรย์ปอดหน่อยซิ พอคุณหมอเอ็กซเรย์ปอดมาก็เลยรู้ว่าเราเป็น หัวใจโตก็ตกใจ เราเป็นได้ยังไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยพอ คุณหมอเลยว่าเข้าห้องเอ็กโคหัวใจก็เลยรู้ว่า หัวใจ ผนังหัวใจหนาแล้วก็เหมือนกับว่าพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะก็ความดันสูงก็นี่ก็มาแรงแล้วอะไรเงี้ยก็แอดมิดไปสองคืนหมอว่าดีขึ้นแล้วกลับบ้าน พอไปถึงบ้านกำลังจะนอนเนี่ยทีนี้ก็เลยว่ารู้สึกว่าหายใจไม่ออกเหนื่อยมากแฟนบอกว่าไปหาหมอไหมแล้วก็เหมือนกล้ามเนื้ออ่อนแรงไม่มีแรงชาไปทั้งตัวเลยบอกไม่ไปหรอกฉันเสียให้โรงพยาบาลเยอะแล้ว พอดีพี่ที่อยู่ในหมู่บ้านอ่ะเขาแนะนำให้ทานซีนิติน แต่ก็ไม่ทานนะคะก็เก็บไว้ก่อนพอคือว่า พอกินยาแล้วมันไม่ดีขึ้นแล้วก็แฟนก็แกะเซนิตินมาให้ทานเลยสีสีเลยค่ะพอได้ทานเซนิตินแล้วรู้สึกว่าหายเหนื่อยที่เราเป็นโรคหัวใจนี่เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็การเวียนหัวอาเจียนนี่ก็ไม่มีทานแล้วมีแต่ผลประโยชน์เข้ามาในตัวเองเพราะว่าถ้าทานยาหมอเนี่ยเดี๋ยวก็ เหนื่อยเดี๋ยวก็ผมร่วงเดี๋ยวก็เวียนหัวแล้วก็ง่วงนอนเราก็ไม่ได้ ขายของเลยไปสลึมสลืมเหมือนคนเมาอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบทำไม่ทำงานไม่เต็มที่แต่เซนิตินได้ทานแล้วก็แบบกระชุ่มกระชวยสดชื่นตื่นเช้ามาก็ไม่เพลีย